สวัสดีครับ ผมโจจากช่อง Jo's Canvas Channel นะครับผมก็คลิปนี้เนี่ยพิเศษมากๆนะครับผมก็มีเพื่อนตัวใหญ่นะครับ คุณชื่ออะไรครับ
บอสครับ
บอสเคยมาออกช่องนี้หลายรอบแล้วนะครับ
โอ้ยนับไม่ถูกแล้วครับ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยพิเศษมากๆ เพราะอะไรเราจะมาคุยกันเรื่องกรรมพันธุ์นะครับ เมื่อวันก่อนนะครับผม ลง IG Story ไปใครยังไม่ไปติดตาม IG ผมก็ทางนี้นะครับบอสทางนี้นะครับเดี๋ยวขึ้นมาให้ คือผม repost จากพี่ตีตีนะครับ นักกีฬาIFBB Pro คนแรกของประเทศไทยนะครับ คนแรกปะวะ
คนแรกครับในรุ่น
คนแรก
Men Physique
ในรุ่น Men Physique นะครับ ก็พี่ตีตีเนี่ย ทำเหมือนกับ Q&A ใน IG Story บอกว่า คุยเรื่องกรรมพันธุ์ว่าถ้ากรรมพันธุ์ไม่สุดจริง หรือว่าไม่ดีจริงเนี่ย แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไปถึงระดับ top ของโลก
ระดับของ ใช่
อะไรแบบนี้ แต่ถ้าเกิดแบบว่า กรรมพันธุ์ไม่ดีเนี่ยก็อาจจะพอแบบว่าแข่งได้เฉยๆแค่พอแข่งได้แต่ก็ผมก็ เลย repost นั้นอ่ะแล้วก็มาพิมพ์ใน story ตัวเองว่าเออมันเป็นคำตอบที่ดีมากคือแกไม่ขายฝัน และแกก็พูดแบบตอบแบบตรงไปตรงมานะครับทีนี้พอโพสต์ไปเนี่ยก็มีน้องๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ พิมพ์มาถามผมว่าเออแล้ววิธีการดูกรรมพันธุ์ว่ามันดี หรือว่าอันนี้ไม่ดีแล้วจะดูว่าตัวเองเนี่ยกรรมพันธุ์ดีไหมเนี่ยมันดูยังไง นะครับแล้วก็ถ้าเกิดกรรมพันธุ์ดีเนี่ยแล้วเราควรจะทำยังไง หรือไม่ดีเนี่ยควรจะทำยังไงครับวันนี้ก็เลยมีบอสมาร่วมแจมคำตอบนี้นะครับเพราะบอสก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ดีนะครับเพราะว่าบอสก็ถือว่าเป็นคนกรรมพันธุ์ดีระดับหนึ่งนะครับ
ครับ
หมายถึงหุ่นใช่ไหมครับ
หำครับ
<laughs> ทุย นะครับวันก่อนเห็นอยู่เลยเฮียกระติ้วเดียว
หำครับ
ใช่ครับ <laughs> เล่นเฮียอะไรกันวะเนี่ยเล่นหลังเล่นหลังนะครับวันนี้เล่นหลังเดี๋ยวเราเข้าไป
เล่นวันหลังครับวันนี้วันหลัง
วันหลังครับงั้นเดี๋ยวเจอกันครับปิดคลิปแล้วครับ
อ้าวตกลงเล่นวันนี้หรือวันหลัง อ๋อโอเค
คือเล่นวันนี้ครับเล่นวันนี้เล่นหลังเนี่ยครับ
ตกลงวันนี้วันหลังหรือวันนี้ครับ
กี้เนี่ยครับ เนี่ยเล่นหลังครับผ่านหลังมา นี่ครับเล่นหลัง ยัง
เฮ้ย
ซึ่งเราก็จะทำเนี่ยเรายืนคุยกันแบบนี้นะครับแล้วคุยเรื่องกรรมพันธุ์โดยที่เราจะเล่นหลังด้วยกันนะครับแล้วก็ tie-in เข้าไปเป็นช่องเล็กๆนะครับแล้วก็ tie-in เสียงเข้าไปแล้วให้เพื่อนๆดูด้วยว่าวิธีการซ้อมอะไรเราเป็นยังไงนะครับก็จะได้ดูแล้วแบบเพลิดเพลินนะเพลิดเพลินเพลิดเพลิน โอเคครับเดี๋ยว topic แรกเนี่ยที่เราจะมาคุยกันก็คือว่าวิธีการดูกรรมพันธุ์ว่าใครมีกรรมพันธุ์ที่ดีหรือไม่ดียังไงนะครับเดี๋ยวผมให้ความเห็นของผมก่อนนะครับ วิธีที่ผมดูครับก็คือต้องรอ ใครคนหนึ่งเนี่ยพยายามเปลี่ยนหุ่นให้ได้ 100% ก่อนนะครับผมง่ายๆเลยก็คือตอนแข่งนั่นเองนะครับเพราะว่าเวลาคนที่จะแข่งเนี่ยก็ทำ 100% ผมแข่งครั้งแรกผมทำ 100% ตลอดบอสก็ทำ ประมาณ 95% ใช่ไหมครับ
ครับผม 95% ครับ
แต่อย่างน้อยเนี่ยก็คือเต็มที่แล้วล่ะแต่ว่า 95% ในที่นี้คือมันมีแบบ mistake หรือว่ามีข้อผิดพลาดเล็กน้อยนะครับที่ไม่ได้ตั้งใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ น้องๆหรือเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ เพิ่งเริ่มเล่นนะครับเริ่มเล่นมาแบบปีนึงครึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยจะมาให้พูดเลยนะครับว่าตัวเองกรรมพันธุ์ไม่ดีหรือดีเนี่ยผมว่ามันยังไม่แฟร์เท่าไหร่อย่างผมทุกวันนี้เล่นมาจะเข้าปีที่6อยู่แล้วนะครับบอสเล่นมากี่ปีครับ
ถ้านับตั้งแต่เล่น bodyweight ครั้งแรกเนี่ยก็ประมาณสัก
เกือบ10ไหมถึงไหม
เกินครับ bodyweight ครั้งแรกนี่คือตั้งแต่แบบวิดพื้นทุกวันอะไรเงี้ยก็สักประมาณ10 11 ปีอะไรเงี้ยครับ
ตีว่า10ปีตีว่า10 ปี
แต่ว่าก็ไม่ได้เล่นมาตลอดนะครับตีว่า10 ปี
คือบอสตอนแรกเนี่ยบอสก็ไม่รู้ถูกไหมว่าตัวเองมีกรรมพันธุ์ดีหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วมารู้จริงๆเนี่ยว่าตัวเองเฮ้ยเรามีทรวดทรง คือกรรมพันธุ์เนี่ยพูดถึงได้หลายอย่างนะเดี๋ยวนอกเรื่องนิดนึง เดี๋ยวนอก topic นิดนึงคือกรรมพันธุ์เนี่ยดูได้หลายอย่างคือทรวดทรง structure ไหล่กว้างเอวคอดนะครับผมไม่ได้พูดว่ากล้ามเนื้อสร้างไวหรือว่าลดไขมันได้ไวนะครับผมดูแค่ทรวดทรงก่อนก็ได้นะครับอย่างของบอสเนี่ยบอสจะเป็นคนที่กรรมพันธุ์ดีในเรื่องของทรวดทรงใช่ครับที่บอสพูดแล้วบอสมาเริ่มรู้เนี่ยตอนไหนครับ
จริงๆก็ มารู้จริงๆก็มารู้ว่า หุ่นตัวเองดูโอเคก็ตอนที่แข่งแล้วครับตอนที่เตรียมแข่งเนี่ยก็จะเห็นว่าหุ่นเราเนี่ย พอเทียบคนอื่นก็เราก็พอสู้ได้เราแบบเอวเล็กหลังก็กว้างอะไรเงี้ยแต่ก็ยังขาดในเรื่องของกล้ามเนื้อรายละเอียดอะไรเงี้ยครับ
เพราะว่าคนอื่นเขาแข่งมาก่อน
ครับ
ถูกไหมเขาเคยแข่งมามากกว่าเราเขาเล่นมานานกว่าเราแต่ว่าในเรื่องของทรวดทรงเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นหนึ่งในองค์ประกอบนะครับก็คือทรวดทรงไม่ได้จำเป็นว่ากรรมพันธุ์ดีคือคนที่โอ้เผาผลาญไวสร้างกล้ามเนื้อได้ไวกว่าเพื่อนนะครับมันมีหลายปัจจัยเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเห็นไหมครับว่ากว่าบอสจะหาคำตอบตรงนี้ได้เนี่ยก็คือบอสต้องทำเต็มที่แข่งมาก่อนเล่นกล้ามเนี่ยอย่างน้อยๆตอนนั้นก็เล่นมา5ปีบวกๆแล้วเนาะ
ครับ
ใช่ไหมครับคือเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการดูของผมจริงเนี่ยก็คือการที่คุณต้องทำให้มัน 100% ก่อนไม่ใช่ว่าเพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยแล้วก็มาโทษนู่นโทษนี่ นะครับในส่วนตัวของผมเองนะครับผมกว่าที่ผมจะแข่งเนี่ยผมก็เล่นมาเกือบ5ปีนะครับเพราะว่าผมแข่งเมื่อต้นปีที่แล้ว นะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยผมแข่งโดยที่ไม่รู้เลยว่ากรรมพันธุ์ตัวเองดีหรือเปล่านะครับผมโดยจนกว่าผมจะทำเต็มที่ 100% แล้วเนี่ยผมถึงมาดูว่าจุดด้อยแล้วว่า จุดขายแล้วกันจุดดีของผมเนี่ยคืออะไรผมรู้นะครับว่าตัวเองเนี่ยต้นขา หรือว่าหลังอะไรอย่างเงี้ยบอสก็รู้ว่าตอนตั้งแต่ยังไม่เพิ่งเจอกันแรกๆเนี่ย
ครับ
ก็คือหลังเนี่ยมาก่อนเลย แต่ว่าจุดด้อยที่สุดของผมเนี่ยก็คือหน้าอกนะครับก็คือเล่นแทบตายอะไรยังไงเนี่ยมันก็ขึ้นแต่ว่าขึ้นได้ช้ากว่าหลัง
ใช่
เยอะ
ใช่ครับ
อะไรอย่างนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยพอพูดถึงเรื่องกรรมพันธุ์เนี่ย พอมาพูดโดยรวมแล้วเนี่ยมันปัจจัยเล็กๆๆๆเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนทรงหรือว่า สัดส่วนตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ใครดีกว่านะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดจะให้ดูจริงๆเนี่ยว่าใครดีดีที่สุดจริงๆเนี่ยก็คือคนที่มีครบนะครับลดไขมันไว สร้างกล้ามเนื้อไวหมายความว่าอะไรลดไขมันไวก็คือคนที่พอกินน้อยกว่าแคลอรี่ที่ต้องการแล้วเนี่ย ร่างกายตอบสนองดี พออยากจะ
ใช่
bulking กินมากกว่าที่ร่างกายต้องการแคลอรี่ surplus ก็เพิ่มได้ไวนะครับ อยากจะ พัฒนากล้ามเนื้อหน้าอก ก็ตอบสนองเลย อยากจะพัฒนากล้ามเนื้อหลัง คือมันก็ตอบสนองเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยคือคนที่กรรมพันธุ์ดีในอุดมคติของผม แล้วถ้าเกิดคุยในเกี่ยวกับเรื่องการแข่งเพาะกายนะครับกรรมพันธุ์ก็เป็นตัวบางทีเป็นตัวชี้วัดด้วยใช่ไหมครับในความเห็นของบอสว่าควรจะแข่งรุ่นไหนหรือว่าเลือกแข่งยังไงอ่ะบอสเสริมครับ
ใช่ ใช่ครับ ก็กล้ามของแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะ ต่างกันนะครับบางคนก็เหมาะกับรุ่น หนึ่งอีกคนก็อาจจะเหมาะกับอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็ลองดูว่ากล้ามเราเนี่ยเหมาะกับการแข่งรุ่นไหนนะครับ
อย่างของก้าวของบอสเนี่ยทำไมถึงเหมาะกับรุ่น Men Physique หรือว่ารุ่นแบบ Men Model ครับ
ส่วนตัวผมคิดว่าของผมเนี่ยเหมาะกับรุ่น Men Physique เนี่ยเพราะว่า กล้ามเนื้อผมเนี่ย เอวมันดูเล็กนะครับหลังก็ดูกว้างนะครับแล้วก็สัดส่วนมันก็ดูโดยรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันเหมาะกับ Men Physique นะครับ ก็คนที่บางทีบางคนนะครับเหมือนโจเนี่ย ขาต้นขาใหญ่อย่างเงี้ย
ครับ
หลังกว้างอย่างเงี้ยถ้าลองไปลงเพาะกายหรือ athletic physique เนี่ยผมคิดว่าก็อาจจะไปได้สวยเหมือนกันนะครับ
อาจจะเหมาะกว่าใช่ไหม
ใช่อาจจะเหมาะกว่าสำหรับถ้าเทียบกับรุ่น Men Physique ที่โจเคยแข่งมานะครับเพราะโจบอกว่าโจอกด้อยซึ่ง Men Physique เนี่ยใช้อกสำคัญมากเหมือนกันนะครับซึ่งโจขาใหญ่ขนาด
เพราะกายก็สำคัญแต่มันมีเรื่องปัจจัยเรื่องขามาด้วยมันเลยทำให้แบบ
ใช่ใช่ครับ อาจจะได้คะแนนเพิ่มเข้าไป
โอเค make up ให้กันได้
ใช่ครับ
ซึ่งบอสพูดเนี้ยพอพูดเงี้ยผมเห็นภาพเลยเพราะว่าผมเป็นคนที่กำพันขาเนี่ยค่อนข้างดีนะครับก็ทำให้ตอนที่ผมไปแข่ง powerlifting เนี่ยผมก็บางทีเนี่ยทำได้ดีกว่าคนที่เล่นมานานแล้วด้วยนะครับเพราะอะไรเพราะว่า powerlifting เนี่ยไม่ว่าจะเป็นท่า deadlift sumo deadlift โดยเฉพาะนะครับแล้วก็ท่า squat เนี่ยมันใช้ขาเยอะมากแม้กระทั่ง bench press เนี่ยเราก็ใช้ขาเนี่ยช่วยในการ leg drive อันนั้นเป็นเทคนิคของท่า bench press powerlifting นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลย ทำได้ค่อนข้างดีกับ powerlifting เปรียบเทียบกับเพาะกาย เพราะตอนที่เล่นเพาะกายเนี่ยผมเหนื่อยผมอะไรมาก แล้วพอไปแข่งเนี่ยกลายเป็นว่าผลลัพธ์ก็ไม่ได้ดีแบบตามที่เราคาดไว้ แต่ powerlifting กลายเป็นว่าไปแบบสบายๆชิวๆ
ใช่
ก็แข่งมา 2 ครั้งก็ชนะแม่งทั้งสองครั้งเลย
อืม
นะครับ ก็อันเนี้ยเป็นการวิธีการ adapt หรือว่าประยุกต์ใช้กรรมพันธุ์ของเราให้เหมาะนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาสิ่งที่ผมอยากจะมาแชร์ในคลิปเนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะมาแชร์ในคลิปนี้เนี่ยคือผมเคยฟังของพอดแคสต์ของนาเน็ก
ครับ
นะครับนาเน็กฮ่า เล็กบอกว่าบางทีเนี่ยมันไม่ใช่ว่าพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นแต่มันคือสิ่งที่มึงทำอ่ะมันใช่หรือเปล่า นะครับ สมมุติบอกว่า ผมจะพยายามเพาะกายแค่ไหนเนี่ย มันจะสำเร็จเท่าที่ผมพยายามไหมมันก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าโอเคสุดท้ายผมอาจจะไม่ใช่คนที่ เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ men's physique ทรงผมอาจจะไม่ได้กรรมการไม่ได้ชอบนี่ไม่ใช่สิ่งที่ men's physique ต้องการนะครับแต่กับบอสนะครับบอสอาจจะเกิดมาแล้วใช่นะครับเพราะแข่งครั้งแรกบอสก็ได้ที่3เลย
ครับ
ครั้งที่2ก็ได้ที่1
ที่3ครับที่3ครั้งที่2ยังได้ที่3อยู่แต่ครั้งที่3เนี่ยได้ที่1ครับ
รายการอะไรครับ
รายการหนุ่มกายงามสาวกล้ามสวย2019ครับ
ก็ล่าสุดเนี่ย กับ Mister Thailand ด้วยบอสก็เตรียมแข่งแล้วใช่ไหมครับก่อนที่จะเกิดโควิดขึ้นก็เรียกได้ว่าจับถ้วยไว้เนี่ยครึ่งถ้วยแล้ว
ครับ
ข้างนึงแล้วนะถูกไหมครับเตรียมกับกรรมการแล้วใช่ไหมครับ
ยัดไป20,000ทุย
ยัง
<laughs> อยากจะว่าเขาอีก็
ก บอสเขาโปร่งใสนะครับโปร่งใส เราไม่ได้ ทำทุกอย่างแบบ
แบบใช่ครับผม
สุจริต นะครับผมก็เตรียมพร้อมไว้อย่างดีเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นนะครับก็ฝากไว้ตรงนี้ด้วยว่า คืออะไรที่มันไม่ใช่จริงๆเนี่ยอันนี้ออกแนวเป็น life coach ด้วยนะแต่กูไม่ใช่ชอนบริณาฮิรันนะสัตว์ตอนนี้ดราม่าใหญ่เลย
อย่าพลาดพิงเขาอย่าพลาดพิงเขา
อย่าพลาดพิงเขา คืออะไรคือสุดท้ายเนี่ยเราพยายามจริงแต่ว่ามันไม่ใช่อ่ะแล้วมันไม่ใช่ของเราอ่ะมันก็ไม่ใช่ของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นมีจริงนะครับซึ่งผมก็เชื่อว่ามันมีจริงแต่ในอีกแง่มุมนึงเนี่ยแตกลายออกมาเนี่ยคุณก็ต้องหาให้เจอด้วยว่าอะไรที่มันใช่สำหรับคุณจริงๆและถ้าเกิดคุณเจอว่ามันใช่
ครับ
นั่นแหละความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับผมก็ตอนนี้ไม่รู้เราพูดไปกี่นาทีนะบอสแล้วก็แชร์มาสิ่งที่เราเรียนรู้มานะครับก็ไม่ได้มาบอกว่าเราเก่งหาเหวอะไรขนาดนั้นก็พูดในสิ่งที่เราอยากจะแชร์นะครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าคลิปเล่นหลังไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวตัดกลับไปเลย ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งนะครับ
กิ้ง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 ถ้าอยากติดตามบอสไปติดตามได้ที่ไหนบ้างครับ
ติดตามที่ IG นะครับ boss_bic นะครับหรือว่า boss big นะครับ
โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ